เพชรแสนคมรับนวมด้วยครับเพชรแสนคม รับนวมด้วยเอาแล้ว มามา โอ้อย่างนี้ วันนี้จะจบแบบไหน ต้องพึ่งคะแนนไหมต้องพึ่งคะแนนไหมต่อยครับโอ้โห มาแล้วครับ เวียงเวียงแบบเวียงเวียงแบบตีจอครับเตะคืนขวาอัดเข้าไป สุดรอครับแต่นั้นสุดรอ น้ำเงินสิทธิศักดิ์ สุดรอเหมือนลอยกว่าเล็กน้อยครับ สิทธิศักดิ์ถอยถอยแล้วเตะ อ่ากึ่งเตะกึ่งถีบแล้วครับ สุดรอนี่อย่าเอียงข้างเอาโดนหมัดครับ ทำท่าเตะเอา สุดรอเอียงข้างเข้าไป แปดพันนะสุดรอเอาให้ดี เออสิทธิศักดิ์เอา จังหวะมันไม่ได้ฮะ ประกบถูกคู่มากครับคู่นี้ฮะ
ใหม่เจอใหม่ครับแดงนี่เจ้าถิ่นครับ
เออ
น้ำเงินนี่ทีมเยือนครับ
มีโอกาสแบบห้าสิบห้าสิบไม่วันนี้ฮะมันอยู่ที่จังหวะครับ ช็อตใครช็อตมันครับ จังหวะใครจังหวะมันเอาลูกแล้วต่อยสิทธิศักดิ์ง้างไปต่อย เอาต่อยแบบเวียงเวียงทุบๆอ่ะดูเหลี่ยมเข่าบ้างครับเหลี่ยมเข่าตีไหม ตี เอาจับล็อก ล็อก ตีไม่ยังไม่ได้ครับจังหวะไม่มี
โอ้ยกแรกนี่ก็เสียวแล้วครับ สุดหล่อครับมุมแดง โอ้ เอาน้ำเงินน้ำเงินทางด้านของ ไอ้เจ้า
สิทธิศักดิ์
สิทธิศักดิ์นะครับ
เดินเข้าไปสิทธิศักดิ์ ซ้ายแหย่เข้าไปหน่อยครับหมัด เจาะข้างล่างครับสุดรอเจาะคืนครับสิทธิศักดิ์ ยกแรกแล้วครับ ยกแรกนี่เจาะกันแล้วครับ อย่างนี้อย่างนี้จุ้งแล้วครับ ฐานล่างเริ่มรวนแล้วครับถ้าเป็นเครื่องยนต์นี่มันเริ่มรวนแล้วครับ ทั้งคู่เจาะข้างล่างนี่ฮะเราไม่เยี่ยงครับมาบอก การทำเราไม่ไปไม่เป็นเหมือนกันอันนี้ครับเวียงสับกลับก็มีเอาแล้วครับไม่คุณก็ผมละงานนี้
โอ้ โอ้
ไม่คุณก็ผมละงานนี้มาดิ ยกที่สอง สุดรอแดงครับมา สุดรอมวยขวาครับ สิทธิศักดิ์ก็มวยขวา ง้างครับง้างเข้ามาครับสุดรอ เวียงหมัดนี่เอาแล้วครับเตะคนหนึ่งเตะ สุดรอโอ้ยโดนหมัดหนึ่งสองวืดไปเฉียวมาเหมือนกันครับ มีโดนมีเหวี่ยงมีผิดเข่ากล็อก ออกแรงแล้วอย่างนี้ก็ออกแรงแล้วครับมวยปล้ำจับ ตี เอาแล้วครับสิทธิศักดิ์มีจิ้มไปดอกหนึ่งครับเข่า
ไม่ได้เร่งเครื่องครับเร่งเครื่องครับทางด้านของสิทธิศักดิ์นะครับ โอ้ดูไม่โดนครับ ขวาไม่โดนครับสุดหล่อ ทีมงานสุมสอสุดยอดฟาร์มครับ
เจาะครับเจาะ สิทธิศักดิ์ แต่ว่าสุดรอเองมา พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงอย่าอย่ายืนขอบเวทีนะครับ เวลานักมวยพักให้น้ำค่อยขึ้นมา เออเราต้อง เคารพในกติกาซึ่งกันและกันนะครับ เอาละครับอยู่ที่หัวใจนักมวยเหมือนที่ผมบอกนะครับเปลี่ยนเข้าไปต่อยหมัดเอากด หยุดรอเอายังไงสิทธิศักดิ์กอดไว้ก่อน ดูน้ำมันในถังมันเริ่มกระชอกแล้วทั้งคู่ครับ เริ่มหายใจทางปากช่วยแล้วครับ มาเอา นี่แหละครับกระดูกมวยพอๆกันแล้วครับ เวียงไปนี่มา สุดรอเข้ามาใหม่เตะขวา กาดเข้ามาสูงสูงยาวๆเตะขวาแต่ว่าสุดสิทธิศักดิ์ต่อยสิทธิศักดิ์ต่อย เอาละครับคนหนึ่งต่อยคนหนึ่งเตะ อยู่ในช่วงปลายยกที่สอง
โอ้ดูสิทธิศักดิ์นี่แกกล้าออกอาวุธครับ เอาต้องดูต้องดูที่สุดหล่อครับประเภท เงื้อเงื้อ ดูครับโดนล็อกโดนล็อก เข่าเข่าครับเอาเอาครับเอาเลยครับ
เอาแล้วครับ นี่นะครับโอ้
โอ้ยสุดหล่อสุดหล่อแกมีเข่าครับ
หาเหลี่ยมแล้วครับ แยกออกมาแล้วสับเอาเอาแล้วครับเอา ได้คนละแบบดีคนละอย่างสิทธิศักดิ์จะมีหมัดมีศอก เอาแล้วครับสุดหล่อมีเข่าเมื่อกี้เตะขวาสุดหล่อสิทธิศักดิ์ปรีเข้าไปเอากดกดเสียบโอ้
โอ้
ย เอาเอาละตุบปัดตุบไปด้วยทั้งคู่ในงานนี้เอาเนี่ย
โอ้อีหลูถูไถครับคู่นี้ครับ
พี่เลี้ยงเชียร์กันไปครับพี่เลี้ยงไหนแบบคะแนนหรือแบบน็อก สุดหล่อแดงครับน้ำเงินสิทธิศักดิ์ ไล่เข้าไป อ้าวเตะ ขวาอัดเข้าไป โอ้ยมีหมัดด้วยกันแล้วครับสุดหล่อ อ่าพี่เลี้ยงลงครับพี่เลี้ยงลง พี่เลี้ยงอยู่ทั้งมุมมุมแดงครับลงด้วยมุมน้ำเงินด้วยครับ ทั้งสองมุมนะครับต่อยให้นักมวยก็สู้กันบนเวทีนะครับ เออ พี่เลี้ยงก็ช่วยไม่ได้ส่งเสียงเชียร์ช่วยอย่างเดียว เออ แต่เดี๋ยวกรรมการเพิ่นสิจับเฝ้าเด้อ เอาเตะเข้าไป เอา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 มา เอาตอนนี้หมดกับหมดนะ มวยไทยจะกินกันในตรงที่คุณก็หมดผมก็หมดแล้วครับลูกฮึดตอนนี้ครับ ลูกฮึดของใคร มีไหมลูกฮึดครับ สิทธิศักดิ์น้ำเงินสุดหล่อแดง
เอา ดูครับบนเวทียกสามครับ คู่นี้คู่นี้ดู ดูเพื่อศิลปะไปด้วยดูเพื่อความมันไปด้วยนะครับ สามยกนี่ยกสุดท้ายนะครับ แดงซุปเปอร์หมดยกสุดท้ายครับ
โอ้ปรบมือปรบมือ สู้กันดีมากครับ จบบนเวทีคือจบนะครับเกมมวยไทยของเรา ข้างล่างก็เป็นเพื่อนร่วมอาชีพด้วยกันแล้วครับนี่คือเกมกีฬามวยไทย บนเวทีกรรมการบุญช่วยชูมือไปที่ สูงสูงยาวๆครับสุดหล่อครับมาแกมีลูกเข่าเนี่ยทีเด็ดครับ อ่าชนะไปครับ
โอ้ สอสุดยอดฟาร์มนี่วินสองวินสองแล้ว
เออ น้ำใจนักกีฬาครับ สุดหล่อชนะไปครับชนะคะแนน ให้กำลังใจทั้งคู่
ดีครับ คู่นี้นี่ ถือว่าเป็นความโชคดีของน้องๆครับนี่ตามนโยบายของท่านดรอภิชาระยับศรีดรช้างนะครับประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์แล้วก็ท่านทนายธนรินทร์ทองเพชรครับ ให้โอกาสทุกๆค่ายครับ ไม่จำเป็นต้องค่ายเล็กค่ายใหญ่ครับ ยกสองครับ ดูครับการวางแผนนี่ต้องละเอียดนะครับผู้มวยชิงแชมป์เลยครับ นี่โอ้ยครับแต่แข้งซ้ายหมัดซ้ายครับ รถรถหมดครับ อ้าวแก่นเพชร เข้าในท้อง โอ้เสียงเชียร์ครับ โอ้วันนี้วันนี้เหมือนจะเอาใจท่านประธานชมรมหรือเปล่าครับ ดูการออกอาวุธนี่หนักแรงทั้งคู่เลยครับ ยกสองครับ พยายามเปิดเกมครับแก่นเพชร ยกสองครับ อุ้ยมาอ้าวล็อกล็อกดูในครับ ดูในครับโอ้โหจังหวะ จังหวะนี้ครับ ผู้มวยชิงแชมป์ครับนี่ครับยกสอง อ้าวแก่นเพชรแข้งขวาครับ นี่มา โอ้บรรยากาศครับ บรรยากาศครับ ยกสองครับ คู่นี้นี่ ต้องดูกันยาวๆครับบทยกที่สองเชิญอาจารย์พานิชครับ
ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีครับ ที่ให้การสนับสนุนครับ ท่านผอ.สุรพลราชธานีครับ หนึ่งพัน บาทนะครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหัวช้างนะครับ คุณครูสุนทราสำเภาครับโรงเรียนขุมคำวิทยาแปดร้อยบาทครับคุณครูแสงจันทร์มณีวงศ์ครับรองท่านผู้อำนวยการโรงเรียนขุมคำวิทยาครับแปดร้อยบาท คุณครูจิลาพรทองภูลครับแปดร้อยบาทคุณครูกันนิกา วันทวีครับแปดร้อยบาทคุณครูสร้อยสุนีชูน้ำเที่ยงครับแปดร้อยบาทคุณครูชาตรีทันสิริกุล จิต จิตนะครับ
ครับ
แปดร้อยบาทครับ
ครับ โอ้ สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นี้อย่าลืมนะครับที่สำโรงโพเท่าครับท่านผู้ใหญ่เสือครับ ทีมงานท่านผู้หมวดนายโปรโมเตอร์ด้านนายพรชัยครับนี่การันตีเรื่องของความมันครับสิบเอ็ด สิบเอ็ดครับ ย้ำนะครับสิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะครับ ดูบนเวทียกที่สามนะครับ ดูยกที่สาม รถบดแดงแก่นเพชรน้ำเงินครับ ดูครับคู่ชิงแชมป์คู่ชิงแชมป์สี่หมื่นเก้าพันเอาล็อกล็อกครับแก่นเพชร ดูครับ โอ้สู้ที่วงในครับ โอ้ยโอ้ยครับ ว่าคู่นี้ครับแก่นรถบด สอสุวรรณลบพิษณุราชันครับ เที่ยวนี้ไปซ้อมอยู่ร้อยเอ็ดครับ นี่น้ำเงินนี้แก่นเพชรครับทีมงานอักษรไฟเตอร์ซ้อมอยู่ที่ปรางคู่ครับหนองหิน โอ้ยวางแข้งซ้ายครับรถบด อ้าวเตะพับใน แก่นเพชรมา โอ้แข้งซ้ายครับ รถไถรถไถที่บินไปแล้วมาดูรถบดครับตระกูลรถครับ อืมนี่ครับ โอ้บรรยากาศนี้อื้ออึกเลยครับ โอ้โหนี่ครับ บรรยากาศนี้สุดยอดเลยครับ น้องๆเยาวชนรุ่นใหม่ๆนี่ต้องดูครับ มีโอกาสถือว่า ไม่ธรรมดาเลยครับ การที่จะขึ้นมาทำเนียบผู้ชิงแชมป์นะครับ ซ้ายครับ รถบดเอาขวา พยายามปิดบังครับ รอรอพับในครับ โอ้ยขวาครับตวัดขึ้นบนแก่นเพชร เอาแล้วครับ หลุดโดนครับอ่าพอซ้ายหลุดนี่ขวาตามเลยครับแก่นเพชรครับเอาซ้ายหลุดครับ หลุดบ่อยๆนี่ไม่ดีครับ ซ้ายยังซ้ายยังทำงานครับลดบทเอาซ้าย โอ้ย
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ขอรอยยิ้มประสานเสียงปรบมือดังๆครับให้กับนักมวยคู่ชิงแชมป์ว่างครับ ของทางชมรม มวยไทยลูกหลานนายขนมต้มครับรุ่นสามสิบเจ็ดกิโลครับโอ้ ถือว่าสุดยอดครับ
มองไม่ออกบอกไม่ถูกนะอาจารย์พนิษฐ์นะ
ไม่รู้เรื่องด้วยครับ
ผู้บรรยายที่ไม่รู้นะครับเขาจะมีคะแนน
ครับผม
หลังจากจบ ยกสุดท้ายครับจะมีการประกาศคะแนนบนเวทีนะ
ครับผม
ต้องดูครับ ต้องดูให้ละเอียดครับนี่ ขอบคุณท่านบุญมีจันศิลาครับที่เดินทางมาจากอบตหนองยะป้องครับ แล้วก็วันที่ยี่สิบครับนี่ฝากย้ำหน่อยครับ ทีมงานสามประสานครับ อาจารย์สาคร อาจารย์ เสียหน่อยธนาแตะตำแยครับตัวแทนของท่านนายกช้างครับนายกสามารถจัดเบิร์ดเดย์วันที่ยี่สิบครับโอ้คู่มวยนี่อลังการครับ พรพยัคฆ์พรพยัคฆ์มวยไทยกับฟ้าคำรามเพชรแสงทองซุปเปอร์อาร์มสิทธิเยแนนจะเจอกับยอดยาเขียวสิทธิ์ครูอินนะครับนี่เป็นการชิงป้องกันแชมป์ของเวทีมวยเทศบาลจานแสนชัยมีเพชรเดวินชห้าพยัคฆ์ชิงแชมป์ภาคอีสานกับพยัคฆ์มงคลสิทธิ์ว่าน้ำนะครับมีเพชรชัยวัฒน์บังมัดคงตันกับตันทีมเอกดำมวยไทยทราบข่าวว่าสู้กันเป็นแสนครับครับเดี๋ยวจะดูยกสี่ครับ ยกสี่ครับ แดงมีรถบด น้ำเงินแก่นเพชรครับโอ้ยดูครับพละกำลังเนี่ยต้องเหลือเฟือทั้งคู่เลยครับ โอ้ยดูครับบรรยากาศบรรยากาศครับ โอ้ ใครจะเป็นเบอร์หนึ่งรุ่นสามสิบเจ็ดครับชมรมมวยไทยลูกหลานนายขนมต้มจังหวัดศรีสะเกษครับ นี่ยกสี่ครับ ยกสี่ครับ ยกสี่ครับโอ้ โอ้โอ้ยโอ้ย โอ้ยเอา เกมยาวเกมยาวเป็นยังไงโอ้ยโดนตัดล่างอีกแล้วครับ เอา ซ้าย แข้งซ้ายครับแดงน้ำเงินมีหมัดมีแข้งขวาครับ แม่จะมาเป็นพายุนะครับ ดูครับนี่ยกสิบยกสี่ครับยกสี่ครับ โอ้เออไปหมดแล้วครับบรรยากาศที่ขุมคำครับ ท่านผู้ใหญ่ชัยวัฒน์ผู้ใหญ่วีรศักดิ์อยู่ไหนครับ เออไปหมดแล้วครับสถานการณ์ตอนนี้ครับ โอ้เขาบอกว่าคนละแผงครับ แดงนี่ประเภทนอกครับแต่ว่าในครับโอ้ยอ้าวได้เชียร์ครับการพนิช ครับผม โอ้โหดูครับชอบแบบไหนครับชอบแบบไหนครับ โอ้เสียเล่เสียเล่ปรางกูครับ อ้าวยกสี่ครับ โอ้ย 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 ไม่จบไม่จบครับไม่จบครับต้องมีหนึ่งเดียวสำหรับแชมป์ครับ ขอบคุณท่านเลขาครับเสียเด็ก
อ่ะ เพื่อความถูกต้องและยุติธรรมครับทีมงานผู้บรรยายของงดบรรยายครับ ยกห้าแล้วครับ ต่างฝ่ายต่างมั่นใจแล้วครับ เดี๋ยวก็รู้ครับ ว่าจะเป็นแดงหรือน้ำเงินครับ หมด ยกห้าครับ เรียนเชิญพิธีกรบนเวทีครับ
โอ้พี่น้องครับ นี่คือคู่มวยชิงแชมป์ชมรมมวยไทยลูกหลานนายขนมครกจังหวัดศรีสะเกษ รุ่นน้ำหนักพิกัดสามสิบเจ็ดกิโลกรัมครับใครจะ คว้าแชมป์เป็นเบอร์หนึ่งในรุ่นนี้ครับเดี๋ยวรอแป๊บเดียวนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณท่านโสธรพิทักษ์สกุลให้มุมแดง สี่สิบเก้า มุมน้ำเงิน สี่สิบแปดคะแนน กรรมการชัยวิวัฒน์วารินพัฒน์ ให้มุมแดง สี่สิบแปดมุมน้ำเงินสี่สิบเก้าคะแนน กรรมการท่านสุดท้ายนะครับ อาจารย์ประมวลยืนนานให้มุมแดง สี่สิบเก้าน้ำเงินสี่สิบแปดคะแนน แชมป์คนใหม่ได้แก่มุมแดงลำลำกด สอสุนรพิษณุราชันครับ โอกาสนี้เรียนเชิญท่าน ทนายธนรินทร์พงเพชรครับ เรียนเชิญเลขาเสด็จคุกขันครับ เรียนเชิญท่านกำนันสุริยะสำเภาพร้อมด้วยคุณนายสริยพรสำเภาครับ ได้ให้เกียรติขึ้นคาดเข็มขัด แชมเปี้ยนบนเวทีครับ